เด็กจ๋าพร้อมเล่นเกมหรือยังคะ อ่านั่งหันหน้าเข้าหากันค่ะ นั่งหันหน้าเข้าหากันค่ะ อ่าพร้อมไหมยังคะ นั่งดีๆค่ะ นั่งหันหน้าเข้าหากันค่ะ นั่งหันหน้าเข้าหากันค่ะ อ่ะทำหน้านิ่งๆทำหน้านิ่งๆ มาเอามือออกลูก อ่ะ เดี๋ยวเริ่มตั้งกติกากติกาก่อนนะ ใครยิ้มก่อนแพ้นะคะ อ่ะเร็ว แม่นับหนึ่งสองสามนะ
ทำหน้าแบบนี้นะ
ไม่เอาไม่ต้องเอามือบังหน้าค่ะ พร้อมแล้วใครยิ้มก่อนแพ้นะคะ เริ่มหนึ่งสองสาม อ่ะเลือกแพ้หนึ่งโอเค อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งกติกาแล้วนะ กติกานี้คือ ใครหัวเราะก่อนแพ้ เริ่มหนึ่งสองสาม
ไม่ดูหรอก พี่ไม่ดูหรอก
อ่าน้องไม้ น้องไม้หัวเราะแล้ว แต่พี่รู้ผิดกติกาเพราะว่าพี่เอามือบังหน้า อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ฟาวอันนี้ฟาว เร็วใครยิ้มก่อนแพ้นะ อ้าวไม่เอากติกาผิดนี่แม่บอกว่าใครหัวเราะก่อนแพ้น้องไม้แพ้แล้วน้องไม้หัวเราะ พี่รู้เปล่าพี่น้องไม้เบา พี่รู้น้องไม้แม่อัดวิดีโออยู่ทำดีๆเร็วอ่ะอันนี้เอาใหม่เกมใหม่เกมใหม่เกมใหม่ เกมใหม่เกมใหม่เกมใหม่เอาหันหน้าเข้าหากันเร็ว นั้นจบจบเกมแค่นี้นะ อ่าหันหน้าเข้าหากันเร็วๆอ่ะ เอาเร็วเร็วเร็วมานั่งดีๆพี่รู้ เอาหมอนออก อืม นับหนึ่งถึงสามใครยิ้มก่อนแพ้นะคะ ไม่เอามือปิดหน้าสิแม่จะมองไม่เห็น ไม่ห้ามหลับตาด้วยได้จ้องตาด้วยจ้องตากันสิคะ ใครยิ้มก่อนแพ้
เออเออเออ
ไม่ทำไรพี่รู้ มาแพ้แล้วป่ะเนี่ยมายิ้มแล้วอ่ะ มายิ้มด้วยหัวเราะด้วยเลยอ่ะ เอาเอาต้องเอาแบบหน้านิ่งๆเลยนะ ให้จ้องหน้านิ่งๆแล้วห้ามไปโดนคนอื่นนะห้ามไปทำคนอื่นห้ามไปรังแกคนอื่น แล้วมานั่งหันหน้าดีๆแม่อัดวิดีโออยู่ นั่งให้เรียบร้อยเร็ว อ่ะ เอาใหม่แล้วเกมสุดท้ายแล้วนะจะนอนแล้วนะ อ่ะนั่งให้เรียบร้อย ฮารุห้ามเอามือบางหน้าสิแม่มองไม่เห็น ทุกคนมองไม่เห็น ทุกคนมองไม่เห็น อ่ะจ้องตาจ้องหน้าแล้วห้ามโดนคนอีกฝ่ายตรงข้ามนะ หนึ่งสองสามเริ่ม ห้ามยิ้มห้ามหัวเราะใครหัวเราะก่อนยิ้มก่อนแพ้ จ้องตาไว้นะจ้องตาไว้นะ ทำไมนานจังอ่ะรอบเนี้ย ไม่มีใครยอมแพ้ใครเลยเหรอ หืม น้ำมาหลับตาสิห้ามปิดตาสิคะ น้ำมามือออกเร็ว เย้น้องมายอมแพ้แล้วรอบนี้พี่ลูกชนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องไม่อยากเล่นอีกแล้วก็เล่นอีกตาหนึ่งแบบเป็นๆได้ไหมคะ